สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวสำคัญนะคะในทางความมั่นคงและทางทหารจากทางฝั่งของยุโรปกันบ้างค่ะซึ่งบอกได้เลยนะคะมันก็มีประเด็นทั้งในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานและประเด็นทางการปฏิบัติการทางอากาศเช่นกันนะคะที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะโดยนี้นะคะจะไปเน้นถึง3ประเด็นหลักด้วยกันนะคะที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้นั่นคือการที่เขานะคะทำการฟื้นฟูเส้นทางรถไฟนะคะสายประวัติศาสตร์ที่ก็อายุนะคะถือว่าเยอะมากๆนำกลับมาใช้อีกครั้งและการที่กองทัพอากาศในทางฝั่งของยุโรปเช่นกันนะคะก็ได้ลำเลียงเครื่องบินรบต่างๆเนี่ยไปให้กับทางฝั่งประเทศหนึ่งนะคะได้นำไปใช้งานค่ะวันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กันโดยเริ่มจากทางฝั่งของเส้นทางรถไฟกันก่อนนะคะตั้งแต่ในอดีตจนสู่ปัจจุบันเลยย้อนกลับไปเมื่อปี 1879 นะคะเส้นทางรถไฟอย่าง Iron-Rhine เนี่ยตัวนี้มันก็ถูกสร้างขึ้นนะคะเพื่อเชื่อมกับท่าเรืออย่างแอนเวฟของเบลเยียมเข้ากับภูมิภาคอย่างรูนะคะจากทางฝั่งของเยอรมนีผ่านประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์นะคะซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักมากๆในด้านของโลจิสติกในยุคอุตสาหกรรมเลยและตัวมันเนี่ยก็ถูกใช้ในการขนส่งจำนวนมากนะคะสินค้าต่างๆรวมถึงยังมีบทบาทสำคัญในช่วงของสงครามโลกอีกด้วยค่ะแต่ในหลังจากปี 1991 ขึ้นมานะคะเส้นทางเหล่านี้นะคะก็ถูกปิดไปด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็การแข่งขันกับท่าเรืออย่างลอตเทนแดมนะคะแล้วก็รวมถึงปัญหาสภาพแวดล้อมที่เส้นทางนี้นะคะก็เสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วค่ะโดยวันนี้นะคะถ้าลองย้อนกลับไปเนี่ยก็คือประมาณ30กว่าปีที่ผ่านมานะคะจากสถานการณ์กับตาลปัตรต่างๆนะคะเพราะทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ได้ตระหนักอีกครั้งนะคะว่าโลจิสติกในด้านของทางทหารเนี่ยมันถือเป็นคอขวดใหญ่มากๆถ้าหากเกิดสงครามกับรัสเซียจริงๆคือในช่วงนี้นะคะความตึงเครียดจากทางฝั่งของยุโรปแล้วก็ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยถือว่าตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆก็ต่างฝ่ายไม่ยอมใครนะคะในการเจรจาอีกและในเหตุการณ์ที่ทางฝั่งของปูตินนะคะก็ได้ไปเจรจากับทางฝั่งของทรัมป์ที่阿拉สกาขึ้นมาก็ไม่เป็นผลอีกสมมติหลายๆอย่างนะคะที่ต้องการจะแบบว่าหยุดอยู่ตรงนั้นหรือว่าแบบว่าทำนู่นนี่นั่นมากมายนะคะก็ต้องแบบคิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือยังไม่ลงรอยสักทีซึ่งในหลายสื่อข่าวนะคะก็ได้รายงานนะคะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยตอนนี้กำลังลงทุนกว่า 17,000 ล้านยูโรนะคะเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถใช้ได้กับทางฝั่งของพลเรือนและกองทัพอย่าง Iron-Rhine เช่นกันในครั้งนี้ก็จะถูกดึงขึ้นมานะคะอยู่ใน list โครงการเร่งด่วนที่ต้องการจะพัฒนาขึ้นมาเพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะจากทางฝั่งของตรงข้ามเพราะมันถือว่าเป็นเส้นเลือดตรงที่เชื่อมกับท่าเรือของเบลเยียมเข้ากับศูนย์กลางของอุตสาหกรรมของเยอรมนีโดยตรงค่ะคือในอดีตก่อนนะมันใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งต่างๆเนาะแต่พอปิดตัวไปเนี่ยก็เห็นเด่นได้ชัดนะคะว่าถ้ามันเปิดมาอีกครั้งเนี่ยมันก็ยังเป็นเส้นทางที่ยังใช้งานได้อยู่ดีนะคะ ซึ่งถ้าหากโครงการนี้นะคะสำเร็จเสร็จสิ้นขึ้นจริงเนี่ยนาโตเนี่ยจะสามารถส่งเสริมทางฝั่งของแอตแลนติกเข้าสู่ยุโรปกลางได้ และก็ต่อไปนะคะยังถึงโปแลนด์หรือรัฐบอลติกนะคะได้อย่างรวดเร็วขึ้นอีกหลายเท่าด้วยกันค่ะและแน่นอนค่ะเมื่อกลางเดือนสิงหาคมปี 2025 นี้นะคะก็จะเห็นจากหลายสำนักนะคะที่ก็รายงานว่าทั้ง3ประเทศที่พูดไปในข้างต้นนะคะก็คือเบลเยียมเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์นะคะก็ได้ประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการนั่นเองเพื่อศึกษาความเป็นไปได้นะคะในการรื้อฟื้นเส้นทางเหล่านี้ค่ะโดยฝั่งของเบลเยียมนะคะเขาก็บอกว่ามองเนี่ยมันเป็นโอกาสทองมากๆนะคะในการยกระดับท่าเรือแอนต์เวิร์ปให้กลายเป็นศูนย์กลางด้านของความมั่นคงและทางเศรษฐกิจส่วนทางฝั่งของเยอรมนีนะคะก็บอกว่าต้องการใช้เส้นทางนี้นะคะเข้าตรงนะคะสู่รุเพื่อเป็นการลำเลียงยุทโธปกรณ์ต่างๆและวัตถุดิบได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเดิมและทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ค่ะก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะถึงแม้จะมีสิทธิ์ตามสนธิสัญญานะคะอย่าง Iron-Rhine เมื่อปี 1873 ที่ก็ต้องยอมให้เส้นทางเหล่านี้นะคะผ่านไปแต่ถ้ามองในเชิงของเศรษฐกิจนะคะอย่างโรเทนแดมเนี่ยคือเขาก็ไม่อยากเสียเปรียบนะคะเจ้าแอนวิปไปแล้วก็ในเรื่องของแรงต้านจากสิ่งแวดล้อมอีกก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะคะปัจจัยที่เขาต้องยุติไปในตอนนั้นเพราะเนื่องจากเส้นทางนั้นนะคะมันผ่านเขตอนุรักษ์ธรรมชาติไปในลิมเบิร์กนั่นเองซึ่งมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้เส้นทางนั้นนะคะถูกปิดไปแล้วก็ต้องการจะกลับนำมาใช้อีกครั้งเพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ตึงเครียดนะคะในช่วงนี้ดังนั้นนะคะในช่วงปี 2005 เนี่ยอย่างศาลอนุญาโตตุลาการถาวรนะคะหรือ Permanent Court of Arbitration นะคะก็ได้ตัดสินใจว่าเบลเยียมนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะฟื้นฟูเส้นทางนี้แต่จะต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะคะก็ทำให้เรื่องนี้นะคะเงียบไปพักใหญ่เลยพอสมควรแต่ทว่านะคะในยุคที่สงครามรัสเซียยูเครนนะคะยังคงลุกรานกันอยู่ในต่อเนื่องเนี่ยและทางฝั่งของนาโต้นะคะต้องการเตรียมพร้อมกับรับมือในภูมิภาคของบอลติกและในทางฝั่งของโปแลนด์เช่นกันรวมถึงแรงกดดันนะคะที่ก็กลับมาทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะคะว่าต้องยอมเปิดเส้นทางนี้นะคะถ้าหากว่าได้รับเงินสนับสนุนจาก EU แล้วก็นาโตเช่นกัน ดังนั้นนะคะสื่อตะวันตกนะคะใหญ่ๆอย่าง Politico นะคะก็ได้วิเคราะห์ในตรงนี้ไปนะคะว่าหากสหภาพยุโรปเนี่ยอนุมัติงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานรอบใหม่หรือ Multilateral Financial Framework นะคะปี 2027 จนถึงปี 2033 เนี่ยเนเธอร์แลนด์นะคะก็จะยอมให้เดินหน้านะคะอย่างเต็มรูปแบบอีกด้วยคือพูดง่ายๆนะคะก็คือเป็นการฟื้นฟูเจ้า Iron-Rhine ที่ไม่เพียงแค่เป็นรางรถไฟเท่านั้นแต่ถือเป็นหมากอย่างหนึ่งนะคะในทางของภูมิรัฐศาสตร์ที่ก็สะท้อนถึงการร่วมมือของยุโรปเพื่อต้านทางฝั่งของรัสเซียอย่างเต็มที่ค่ะจากโครงสร้างพื้นฐานแบบเดิมนะคะก็กลับมาดูในทางฝั่งของมิติทางอากาศกันบ้างนะคะก็เมื่อไม่นานมานี้จากทางฝั่งของกองทัพเยอรมันนะคะอยู่โลกวอฟเฟอร์ก็ได้ทำการฝึกครั้งสำคัญโดยนำเครื่องบินลำเลียงหนักนะคะอย่าง Airbus A400M Atlas นะคะก็มาลงจอดบนเกาะชายหาดที่เกาะอย่างโรโมนะคะประเทศเดนมาร์ก โดยในครั้งนี้นะคะไม่แสดงแค่การโชว์เท่านั้น แต่ถือว่าเป็นการฝึกจริง เพื่อจำลองสถานการณ์นะคะ ที่สนามบินเนี่ยถูกจู่โจมหรือไม่นั่นเอง และสามารถใช้งานได้จริงไหม และในการจอดลงนะคะ ก็เป็นการจอดลงบนทรายนะคะ ก็เป็นการพิสูจน์ว่ากองทัพเนี่ยยังคงสามารถส่งกำลังเสริม เข้ายังในพื้นที่วิกฤตได้เช่นกัน ซึ่งก่อนฝึกนะคะ นักบินเนี่ยก็จะต้องซ้อมบนเครื่องจำลองก่อนนะคะ หรือ simulator นั่นเองอย่างเข้มข้น น้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนะคะ ก็จะถูกจำกัด แล้วก็การติดตั้งมาตรการป้องกันพิเศษ เพื่อไม่ให้เครื่องของมันนะคะ เสียหายจากพื้นผิวที่อ่อนตัวค่ะ ทำไมในครั้งนั้นนะคะ ก็คือเป็นการฝึกที่สำเร็จขึ้นมานะคะ ก็คือจอดลงได้อย่างสำเร็จบนทรายนะคะ แต่ทางฝั่งหลายสำนักนะคะ ก็วิเคราะห์ว่ามันถือว่าเป็นความท้าทายที่ยังคงมีอยู่ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายรถหุ้มเกราะหนักอย่างพูม่า1คันเนี่ยมันต้องใช้เจ้า A400M เนี่ยถึง2ลำด้วยกันนะคะ และเวลาในการส่งเนี่ยก็ใช้ถึง4วัน ซึ่งถ้าหากมันไม่ทันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเหตุฉุกเฉินขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะส่งไม่ทันก็ได้อะไรอย่างนี้ นั่นจึงแปลได้ว่านะคะ การฝึกในครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแสดงถึงความยืดหยุ่นในเชิงของยุทธวิธีก็จริง แต่มันก็ยังคงสะท้อนถึงข้อจำกัดในเชิงของยุทธศาสตร์ของยุโรป ที่ยังต้องพึ่งพาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเช่นเคยในการเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่เหล่านี้ค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อมองภาพรวมแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งในการรื้อฟื้นเส้นทางรถไฟอย่าง Iron-Rhine แล้วก็การฝึกอย่าง A400M นะคะ ก็ต่างมีแกนกลางเดียวกันก็คือเป็นความอยู่รอดของนาโตในการละเมิดจากทางฝั่งของรัสเซีย ซึ่งเจ้า Iron-Rhine นะคะ ก็ไม่เพียงแค่เป็นเส้นทางของเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันคือเส้นเลือดของยุทธศาสตร์ และ A400M ไม่ใช่เพียงเป็นแค่เครื่องบินลำเลียงเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปรับตัวทางทหาร ซึ่งยุโรปเองนะคะอาจจะไม่สมบูรณ์แบบก็จริง ก็ยังคงมีข้อจำกัดในเรื่องของขีดความสามารถ แล้วก็ในเรื่องของการเมืองภายในค่ะ แต่ก็ชัดเจนในปัจจุบันนี้นะคะ ว่ากำลังเดินหน้าในทิศทางเดียวกัน ก็คือการสร้างความพร้อมสูงสุด เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์นะคะซ้ำรอยอีกด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ